ด้วยนโยบายของรัฐบาล ภายใต้การนำของท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เน้นเรื่องความสำคัญในการศึกษาและการเรียนรู้แบบรอบด้าน จากสถานการณ์โควิด-19 ทำให้กระทรวงศึกษาธิการ ตัดสินใจเลื่อนการเปิดเรียนออกไป ภายใต้การตัดสินใจนี้ กระทรวงศึกษาธิการเล็งเห็นถึงความสำคัญของการเรียนรู้ที่ไม่ควรหยุดนิ่ง จึงเกิดแคมเปญครูพร้อม ภายใต้คอนเซปต์เรียนรู้เพื่อการสอน สอนเพื่อการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียน ครู และประชาชนทุกคน สามารถเข้าถึงแหล่งความรู้ และการพัฒนาทักษะทางอาชีพ ในช่วงก่อนเปิดภาคเรียน ทั้งแบบออฟไลน์ ซึ่งเป็นกิจกรรมส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ โดยเป็นไปตามความเหมาะสมในแต่ละพื้นที่ ภายใต้มาตรการของคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัด และแบบออนไลน์ที่จะมีไว้เพื่อให้ทุกกลุ่ม สามารถเข้าถึงได้ทั่วประเทศ ผ่านทางเว็บไซต์ครูพร้อม .com โดยแบ่งผู้เข้าใช้งานเป็น 3 กลุ่มเป้าหมาย กลุ่มแรกสำหรับผู้เรียน มีทั้งความรู้เชิงวิชาการ ความรู้ด้านพัฒนาการ และกิจกรรมที่สามารถทำได้ ผ่านทางคลิปต่างๆ โดยแบ่งการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับทุกช่วงวัย เช่น เมนูอยากเรียน จะเน้นไปที่ความรู้ฝั่งวิชาการ ที่เปรียบเสมือนการเตรียมความพร้อมก่อนการเปิดเรียน ในขณะที่เมนูอยากรู้ เน้นที่สื่อและกิจกรรมต่างๆ ที่น่าสนใจ ที่นอกเหนือจากวิชาการ เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ที่มีความหลากหลาย หรือเมนูอยากดู เป็นรายการไลฟ์สดต่างๆ ที่ผู้เรียนสามารถเลือกชมได้ตามความต้องการ กลุ่มที่ 2 สำหรับครูและบุคลากรทางการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการได้จัดกิจกรรมการพัฒนาทักษะทางภาษา และการใช้เทคโนโลยี เพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนในอนาคต ผ่านเมนู อยากสอน รวมถึงสามารถดูการถ่ายทอดสด มุมมองจากบุคคลที่มีชื่อเสียงในหลากหลายวงการ เพื่อให้เกิดการเรียนรู้เพิ่มเติม นอกเหนือจากด้านวิชาการ ซึ่งจะอยู่ในเมนู อยากดู โดยครูและบุคลากรทางการศึกษา สามารถนำไปปรับใช้เพื่อพัฒนาความคิดและมุมมอง เพื่อเป็นประโยชน์ในด้านการจัดการเรียนการสอน สุดท้าย ในส่วนของประชาชนทั่วไป หากมีความสนใจในการพัฒนาทักษะส่วนบุคคล พัฒนาทักษะทางอาชีพ หรือความรู้เพิ่มเติม ก็สามารถเข้าไปเรียนรู้ในเว็บไซต์ครูพร้อม .com ผ่านเมนูอยากทำ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ และนี่คือสิ่งที่ชาวกระทรวงศึกษาธิการทุกคนทำขึ้นเพื่อผู้เรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา และประชาชนทุกคนอย่างเต็มที่